โหหายไปนานเลย ไม่เจอกันตั้งนานแหมสวยขึ้นตั้งเยอะเลยนะ
อย่าว่าชมกูคิดไงกูเปล่าวะฮะ
ชมจริงๆสวย
ขอพระทัยพระเจ้าข้าพระองค์ท่านแต่ที่ฉันมาในวันนี้เนี่ยของฉันทำตามพระองค์รับสั่งให้ออกตามหาคนที่มีฝีมือใครบ้างที่อยากเป็นทหารให้มาประลองฝีมือบัดนี้ฉันได้มาแล้วพระเจ้าค่ะ
ได้มาแล้ว
ไม่ใช่ใครอื่นไกลเป็นลูกชายกระหม่อมฉันเองมีชื่อว่าไอ้กุ้ง
เอาลูกชายตัวเองมาประลองเนี่ยนะ
โอ้โหพระองค์ท่าน มันมีฝีมือนะพระเจ้าค่ะ
ไหนขอคุยกับลูกชายหน่อย
ฮะ
พระองค์ท่านเรียกแล้ว
ไหนวะไหน ตรงเนี้ยเนี่ยนะ ผอมๆเนี่ยนะ ทำไงอ่ะ
ถวายบังคมพระองค์ท่านสิ
เออถวายบังคมพระยะค่ะ
มึงชื่อว่าอะไร มองหน้ากูทำไมเนี่ย มึงมองหน้าทำไม
เขาก็มองหน้าไม่ได้อะทำไมอะ
เขามองหน้ามึงไม่ดุมึงหรอก
เขาดุอยู่อะ
ใจสู้ดิใจสู้ไว้ ใจสู้ไว้
ใจสู้
ได้ยินหรือเปล่าเนี่ย กูถามว่ามึงอะชื่ออะไร
มีชื่อไหมในกุ้งพระยะค่ะ
กุ้ง ที่มึงมาเนี่ยนะ มึงเต็มใจมาหรือว่ามีใครบังคับให้มึงมา
พ่อเขาบังคับหนูมาเลยจ้ะ
ไอ้กุ้ง เต็มใจมา เต็มใจ เต็มใจมา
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 เฮ้ย
บังคับหนูมา
เอาไป
ยังไงเนี่ย
เขาเปลี่ยนได้ไหมพี่ค่ะ
เปลี่ยนเป็นอะไร
เต็มใจมาจะดีกว่าไหม
เปลี่ยนเป็นเต็มใจมา
พระยะค่ะ
อ๋อได้ให้เปลี่ยนเอ้าแล้วมาคนเดียวเหรอ มาคนเดียวแล้วมึงจะไปประลองยังไง
ยังนัดไปอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งมา
นัดไว้ด้วยเหรอ
นัดไปใช่ไหม
เดี๋ยวคงตามมาพุทธะต้องฉันเดินมาระหว่างกลางทางมันมาขอไปด้วย ฉันก็เลยให้มา
มาแล้วครับตอนนี้ โอ้โหเดินโซซัดโซเซเลยครับ
ไอ้โกมันไปอยู่ที่ไหนวะเนี่ยฮะ งูไอ้นี่ เดี๋ยวพ่อออกไปดูสิ เฮ้ย ไอ้โก มาอะไรเนี่ย
ทำไม
มึงเอาอะไรมา
ดาบเนี่ย
มึงมาแพ้นะ
รู้แล้วไง
มาแพ้เอาดาบมาทำไม
เอาก็ทำมันสมจริงสมจังหน่อย
อ๋อให้มันดูจริงจัง
ครับ
ไม่แต่อย่าลืมนะเวลาเองเดินผ่านเจ้ามึงต้องทำเคารพเจ้าต้องเดินก้มหลังไปนะ
ก้มหลังยังไง
ก็เวลาเดินผ่านเจ้ามึงก็ต้องทำความเคารพเจ้าเขาหน่อย
อย่างนี้เลย พอยัง
ไม่ได้เอาก้มเองก้มเองอย่างเงี้ย
อีกเหรอ
อ่ะ
พ่อนะ
ไม่ได้อีกนิดเลยนิดเลยเนื้อคมอย่างงี้
อะไรอีกอ่ะ
อ่ะ
พอแล้วนะ
ไม่
ดูเล่มกลางเด็ดเขียนหลักกิโลไปหน่อยเดียว
นี่นะ
ครับ
ให้ลูกนะ
ครับ
พระองค์ท่าน
เออ
มาแล้วพระเจ้าค่ะ
มาแล้วเหรอ คน
พระบาทด้านขวา
ไอ้คนนี้เนี่ยนะ
พระเจ้าค่ะ
จะพกมีดมาเยอะอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
พ่อหนูอยากกิน KFC อ่ะ
มึงอยากแดกอะไรยากกันนะ ใจเย็นลูกเดี๋ยวพ่อพาไปซื้อ
มันมีมาด้วยอ่ะ
เออเดี๋ยวมึงชนะเดี๋ยวพ่อพาไปซื้อลูก
นะ
เฮ้ยเฮ้ย มึงยังไงเนี่ย
อะไร
นี่ต่อหน้ากูมึงมาโยนดาบเลยเนี่ยพ่อแม่ไม่สั่งสอนไง
เฮ้ยแล้วมึงเป็นใครอ่ะ
เจ้านั่งลง
อะไร
นั่งลง
กูเป็นเจ้า
กูไม่สนหรอกไก่นับร้อยเนี่ยกูฆ่าตายหมด
นั่งลงเจ้าลง
กูนักฆ่าไก่ KFC
นั่ง
อะไร
นั่งลง
เป็นเจ้าดิ
นั่งก่อน นั่งที่มันดีๆแล้วมาคุยกัน
เป็นท่านั่งของนักฆ่าเขา
มึงมาประลองใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
มึงชื่อว่าอะไร
ชื่อ
บ้านอยู่ที่ไหนบ้านเลขที่อะไรหมู่อะไรตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไร
ว่า นึกว่ามาทำบัตรประชาชนไง กำมลฉันมีชื่อว่านายกรมอยู่บ้านเลขที่60 หมู่ 6ตำบลจำปาดองเมืองจาหลังทองพระเจ้าค่ะ
ที่มึงเข้ามาเนี่ยมึงรู้จักใครบ้างหรือเปล่า
ไม่รู้เลย
ไม่รู้จักกันเลย
ได้เห็นป้ายหมายประกาศไงเขาฝากแบบประกาศว่าอะไรเนี่ยจะมาประลองฝีมือในเมืองเนี่ย
อ๋อไม่รู้จักใคร
ไม่รู้จักใครเลย ไอ้โก้งเห็นว่าอยู่ในเมืองไม่ทักกูเลยนะ
ไอ้
นี่แกไม่ต้องคบอะไรเนี่ย
ไอ้ ไอ้กุ้ง
อะไรมึงจำที่พระองค์สั่งไม่ได้เหรอเข้ามาในเมืองหลวงเนี่ยห้ามรู้จักกัน
แล้วมึงมารถอะไรเลยก็
เดินมา
ไม่รู้จักกัน ไม่รู้จักกันทำไมอ่ะ บ้าจุกไม่รู้จัก
เอ้ยยังไงเนี่ย
ไม่รู้จักกันพระเจ้าค่ะ
ไม่รู้จักกัน
ไม่เคยเห็นกันเลย
เอาแล้วพร้อมหรือยังเนี่ย
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วประลองให้เราดู
ลูกเราฉันเป็นตัวยืนไปลูกไอ้กลม
บอก
โชว์ไว้มือ
บอกเขาด้วยพ่อเดี๋ยวมันไม่
บอกแล้วเดี๋ยวพ่อเดินอีกทีนึงลูกไป
ดูท่าทางแปลกๆนะเพคะ
เดี๋ยวดูก่อนดูประลองก่อน
เฮ้ย
อะไร
ไอ้กลม
ฮะ
แพ้ลูกกูนะห้ามรู้จักกันด้วยมึงเป็นใครเนี่ย
เอาเลยครับ
แล้วไม่ได้
อีดอกเนี่ยเดี๋ยวกูฟันหัวขาด
สองมือเต็มที่ลูกพระองค์ท่านลูกของฉันนี่ตัวยืนตัวเต็งที่สุดพุทธเจ้าค่ะ นี่
เอาเลยครับโอ้โห คนที่ชนะต้องเป็นไอ้กุ้งครับนี่ ครับจะเป็นภาษามวยไทยเขาเรียกเตะพับนอกครับหรือเตะเจาะยาง
ไอ้ลูก ไอ้ลูก
ไอ้หนุ่มจะไม่สู้นะครับ
มันแค่ลองเชิงเฉยๆมานี่ลูก มานี่มานี่ มานิ้วสู้มันหน่อยสิมาโถเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าล้ำฝั่งกัน ล้มห้ามซ้ำ
เฮ้ยอะไรเนี่ยวะ ไอ้โกงโอ้ยเอาสิลูกสู้มันหน่อยสิ
เอาแล้ว
โอ้ย มาไป ไปคนไหนไอ้
เฮ้ยไอ้คนนั้นน่ะทำไมมันคึกจังวะเนี่ย โอ้
เร็วเร็วเร็ว
เอาเลยครับ ไอ้ดูก็ต้องจะไม่สู้อย่างเดียวครับ
เอา
ไอ้นี่ขันฝ่าเท้าไอ้นั่นทิ้งตัวลงนอนเลยโอ้พ่อจะ
ไป อันทานต้นตีน ไป ตายด้วยจังเลย
โอ้
เร็ว
ว่าแต่พ่อเหนื่อยมากกว่าลูกอ่ะ
โอ้ยเข็นมึงนี่นะ เร็วเร็วเข้า
เอาเลยครับ
เฮ้ยคึกหน่อยชุดสีทองอ่ะคึกหน่อย
ครับเหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไร
ทนหน่อยสิลูก
อ้าว เจ้าชักเริ่มสงสัยแล้วครับ
กูไปอยู่แล้วกูไปแล้วเว้ย ไอ้โก้ ไอ้ ไป นี่มึงต้องสร้างแรงจูงใจไว้เนี่ย
มาเดี๋ยวพ่อจะบอกอะไรให้
บอกอะไรให้ เดี๋ยวถ้ามึงประลองฝีมือมาชนะนะเดี๋ยวมึงชนะแล้วมึงกับพ่อไปเที่ยวกันลีกันไป เร็ว
ลูกบอกให้จริงนะ
กูสละตัวแล้วนะ ไป
เนี่ย เอาแล้วครับท่านเชื่อพ่อนะครับเนี่ย ลืมไปแล้วครับเฮ้ยเอาอย่างไรเฮ้ยเฮ้ยลุง เฮ้ยโอ้โห
กูมาสิลูก
แม่ตกใจ
โอ้ยแล้วกูให้มึงสองคนแล้วเร็ว
เนี่ย
ไป
แม่เขาจะช็อกแล้ว
เอาแล้ว
หายกูจะเป็นลมอยู่แล้ว เร็ว
พ่อจะเป็นลมนะครับเอา
ไอ้อม ตัวมันไป
ไอ้กงบอกได้เห็นท่านี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวต้องช่วยแน่ครับ เอาแล้วไอ้กงมา มึงอย่างนี้เลย กูนั่งลงแล้วมึงเอาเท้าเหยียบกู เฮ้ยยังไงนะเฮ้ย เอาครับยกเท้าขึ้นเหยียบบนบ่า นี่ครับ
ไปไปไป
นี่เจ๊กูคิดว่าลูกชนะ
ไปโย
ชูมือ
ลูกชนะแล้ว
ไอ้กงลุกขึ้นยืนได้สู้หลายคน
ลูกอำชนะแล้วเจ้าค่ะ
พ่อหนูอยากกิน KFC อ่ะ
เดี๋ยวพ่อซื้อให้ลูกสวัสดี
เดี๋ยวก่อนใครชนะเนี่ย
ลูกอำชนะแล้วไอ้กุ้งลูกอำชนะเจ้าค่ะ
ไอคนนี้ชนะเหรอ
ชนะแล้ว
เอ้าถ้าอย่างนั้นก็เป็นไปตามที่สัญญาเลย ถ้าในกุ้งชนะ เราขอมอบน้องสาวของเราให้เป็นคู่
ช้าก่อนนะคะเจ้าพี่ เจ้าพี่ไม่สังเกตเห็นแล้วไหมคะ การประลองเมื่อสักครู่นี้ มันดูไม่ชอบมาพากลเหมือนมีการนัดแนะกันมาก่อน หม่อมฉันไม่ไว้ใจเลยไหมคะเจ้าพี่เอาแบบนี้สิไหมคะให้ขุนพลนินจกุไปติดป้ายหมายประกาศอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าหากไม่มีคนดีมีฝีมือแล้วจริงๆหม่อมฉันจะยอมแต่งงานกับนายกุ้งไหมคะ ได้ไหมคะเจ้าพี่
เฮ้ยเฮ้ยมึงสองคนเป็นไรอ่ะ มึงซุบซิบอะไรกันเนี่ย มึงรู้จักกันปะเนี่ย ไอ้โก้มึงรู้จักกันหรือเปล่า ไม่ใช่ไหม เอาละรู้จักท่านนิชกุได้ยินคำที่น้องเราพูดแล้วใช่ไหม
ทราบแล้วพระเจ้าค่ะ
ถ้าได้ยิน เร่งปฏิบัติตามหามันไม่ได้จริงๆแล้วก็เราจะขอมอบน้องสาวให้กับนายกุ้งจริงๆก็ได้
รับเลยกล่าวสำหรับเรื่องนี้พระองค์ไม่ต้องเป็นห่วงก้าวของฉันจะจัดการให้ขอตัววางพระทัยได้ไปกลับบ้าน โง่ดักดานนะอ๋อย
ดูสิคะ
ไป
น่าไว้ใจซะที่ไหนแล้วไหมคะเจ้าพี่
เอาละพี่ก็คิดถึงน้องเหมือนกัน
เจ้าพี่ไหมคะ ถ้าวันนี้ไม่มีอะไรแล้วหม่อมฉันจันทราลัยขออนุญาตเจ้าพี่ไปเที่ยวอุทยานหลวงได้หรือเปล่าไหมคะ
เอา ก็ได้ถ้าเจ้าอยากไปพี่ก็ให้ไปนางข้าหลวง ดูแลน้องเราให้ดีด้วย
ขอบพระทัยไหมคะ
เมื่อเที่ยวเสร็จแล้วรีบกลับนะเป็นห่วง
ไหมคะเจ้าพี่
ไป เดินดีๆระวังสะดุด
<laughs>